แจกสูตรโกโก้ลาวา สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ อาจารย์ป๊อป มาอยู่ที่ร้าน NN PM โกโก้ตอนนี้เปลี่ยนชื่อร้านจาก PM Coffee เป็น PM โกโก้ครับ และร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ในจังหวัดชุมพร ของอาจารย์ป๊อปนะครับ แล้วก็ได้ซื้อผลิตภัณฑ์จาก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหลังสวน เรามาดูกันว่าโกโก้ลาวา ในตำนานของจังหวัดชุมพรจะเป็นยังไงกันครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเลยครับ แอน ตามเข้ามาเลยครับ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เจอกับพระเอกของเรานะครับ เจ้าของร้านนะครับ น้องบอย สวัสดีครับน้องบอยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ป๊อปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับของร้าน PM Coco หรือคนชุมพรนะครับ ก็รู้จักในนามของ PM Coffee ครับ
ครับ
วันนี้ น้องบอยครับ
ครับ
มี signature ก็คือโกโก้ลาวา
ใช่ครับมีโกโก้ลาวาโกโก้
โกโก้ลาวา เดี๋ยว เราจะไปให้
บาเลต้า
บาเลตตี้
บาเลตี้นะบาเลตี้
นะครับบาเลตตี้คนเก่งนะครับ เดี๋ยวตากล้องตามมาเลยนะครับ
ครับ เชิญเลยฮะเดี๋ยวเข้าไปดูบาเลตี้เขาชงโกโก้ลาวากันนะฮะ
ครับ มาเลยครับมาเลยครับอันนี้ บรรยากาศในร้านนะครับของร้าน PM โกโก้นะครับ ถ้ามาชุมพรก็อย่าลืมแวะกัน แนะนำอย่างเป็นทางการครับบาเลตตี้ครับ
ค่ะ
น้องชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องเปิ้ล วันนี้นะครับจะมา สอน สูตรโกโก้ลาวา
ใช่
นะครับ โกโก้นี้เป็น สายพันธุ์ชุมพรแท้นะครับ เป็น signature ของร้านเลยนะครับ โกโก้แท้นะครับ ร้านอยู่แถวแถวแมคโครหาง่ายมาก และที่สำคัญคือ มีโครงการคนละครึ่งของลุงตู่ด้วย นะครับ ของรัฐบาลนะเชียร์ลุงรักลุงมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
บาเลตี้นะครับน้องเปิ้ลนะครับ โชว์วิธีการทำให้กับเพื่อนๆทางบ้านเลยนะครับ
ก็มีส่วนผสมมีเป็นนมข้นหวานค่ะนมสดพาสเจอร์ไรส์นมสดคาร์เนชั่นค่ะแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
เป็นผงโกโก้ของจังหวัดเราค่ะ เริ่มแรก ผงโกโก้ก่อนเลยนะคะ2 ช้อนตวงค่ะ
ผงโกโก้2ช้อนตวงนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นนมข้นหวาน 40 ml ค่ะ
นมข้นหวาน 40 ml นะฮะ นี่นะครับ ขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับร้าน PM โกโก้นะครับ ถ้ามาชุมพรเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ ร้านนี้นะครับสำหรับร้าน
เป็นนมจืดคาร์เนชั่น 40 ml เหมือนกันค่ะ
ครับ PM โกโก้ นะครับ บอกสูตรทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบละเอียดนะครับ สามารถ
ต้องใช้เวลาคนสักหน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมไม่ได้ใช้น้ำร้อนเลยค่ะ เป็นโกโก้เพียวๆ บวกนมข้นหวาน ก็อีกส่วนหนึ่งเป็นนมสดพาสเจอร์ไลซ์4 ออนค่ะ 4 ออน
เป็นแบบนี้นะครับ
นมข้นหวานสัก 10 ml นะคะ
นี่ฮะ บอกสูตรแบบละเอียดมากนะครับ
ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ส่วนของนมเข้าไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำแข็งบดค่ะ ก็เทส่วนของโกโก้ลงไป จะข้นหน่อยเหนียวหน่อย เทช้าๆ ก็โรยผงโกโก้ ค่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวให้พี่วายชิมนะ
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับผม โกโก้ลาวานะครับ นะครับ ไปที่คุณบอยเลยนะครับ นี่ฮะ
ครับ
โกโก้ลาวามาแล้ว
มีเมล็
จะเยอะๆหน่อย
เชฟ บาเลตี้
ดดาร์กโกโก้ด้วยนะฮะ
นั่งด้วยเลยนะครับ
บาริต้า
อ๋อ
นะครับ
ชิมดูค่ะ
ตอนนี้
ครับ
ก็
เดี๋ยวจะลองชิมกันนะฮะ
ได้ มานั่ง ดูสูตรของ
อืม
ทางร้านนะครับ PM โกโก้นะครับนี่ก็คือช็อกโกแลตลาวานะครับก็อยากจะ ถามน้องบอยหน่อยว่า
ครับ
ด้วยที่ เราเป็นคนชุมพรนะครับและนี่ก็คือเป็น
ครับ
signature ครับเพราะว่า
ครับ
จังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่มีลูกโกโก้สายพันธุ์ชุมพร
ครับ
และร้าน PM โกโก้นะครับ เป็นร้านแรกเลยนะครับที่
ครับ
เขาดันด้นไปหาผมแล้วก็ช่วยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับผงแปรรูปโกโก้คุณภาพนะครับจากวิสาหกิจชุมชนมาประกอบในร้านครับเป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจและตอนนี้เนี่ยเขาก็มี signature แบบนี้ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย วันหยุดนะครับ
ครับ
ก็จะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะหน่อยวันนี้ก็มีลูกค้าเยอะนะแต่ว่าก็ต้องขออนุญาตน้องบอยเลยว่าอยากจะ
ครับ
ถ้าคนที่เขาแบบอยากจะมาเที่ยวจังหวัดชุมพร
ครับผม
และอยากมาชิมโกโก้ลาวา
ครับ
จะต้องเดินทางมายังไงครับ
ก็เดินทางไม่ยากเลยนะครับจากเส้นหลักนะครับ จากเส้นหลักเข้ามาเนี่ยเข้ามาทางเส้นถนนวังไผ่นะครับเข้ามาประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ จะเจอ แมคโครสาขาชุมพรนะครับ อยู่ติดกับแมคโครเลยนะครับเลยทางออกมา30 เมตรนะครับจะเจอร้าน PM เลยนะครับ ก็จะมีโกโก้ dark chocolate สินค้าแนะนำนะฮะ เป็นสินค้าของคนชุมพรนะฮะโกโก้ของคนชุมพรเลยนะครับก็มีอาหารมากมายให้เลือกนะครับมีตั้งแต่ส้มตำสเต็กครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือโกโก้ของคนชุมพรเนี่ยครับต้องให้มาลองกันนะครับ
อันนี้เป็น signature
signature เลยฮะ
วงในรู้จักหรือยัง
ตอนนี้ครับตอนนี้วงในยังไม่รู้จักครับเพิ่งเปิดตัวครับ
ครับเอาเป็น วงนอกก่อน
เอาวงนอกครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับทำร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต้องมีแพลตฟอร์มขึ้นไปอยู่บน
ครับ ครับ ครับ
อินเทอร์เน็ตบนมือถือให้ได้
ครับ
นะครับนั้นเราก็จะเป็นอันนี้ก็คือเด็กรุ่นใหม่นะผมถือว่าน้องเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่กล้าทำอะไรแตกต่างนะครับและที่สำคัญก็คือ
ครับ
รักในความเป็นคนชุมพรนะครับและนี่เป็นสินค้าที่ผมอาจารย์ป๊อบภูมิใจนะครับ
ครับ
สำหรับคนคิดค้นสูตร นะครับบาเลตตี้ของเรานะครับให้แนะนำนิดนึงเกี่ยวกับ ช็อกโกแลตนะครับ
ค่ะ
ว่ามันพิเศษยังไงครับไอ้แก้วนี้
พิเศษยังไงมันจะเข้มข้น
ครับ
ค่ะกว่าสูตรเดิม ด้วยโกโก้ตัวโกโก้ที่เหนียวหนึบอยู่ด้านบนนะคะ
ครับ ครับ
ลองแล้วเป็นไงบ้าง
มีความ
ครับมีความ
พิเศษด้วย
หอม ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตคือ เข้มๆถ้าอยากเข้มๆต้องมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ
เข้ม
ถ้ามาชุมพรแล้วชุมพรมีของดีเยอะนะไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟ
ครับ
และหาดไซรี
ค่ะ
ของดีกล้วยเล็บมือนาง
ครับ
พลาดไม่ได้เลยโกโก้หนึบร้าน PM โกโก้
ครับ
ใกล้วันหยุดแล้วมีโปรโมชั่นด้วยไหมครับช่วงนี้
มีครับมีโปรโมชั่นครับก็มีเช็คอินนะครับกดไลค์กดแชร์ลด
มีโปรโมชั่น
10% เลยนะครับ
ไลค์แชร์ละ 10%
ลด 10% ครับแล้วก็
FC ของผมขับรถผ่านเป็นไงบ้างมีเหมือนกันไหม
มีเหมือนกันเลยฮะ
มีเหมือนกันนะครับบอกว่า
มีเหมือนกันเลยฮะ
อาจารย์ป๊อปแนะมาหรือดูคลิปมา
อ่า อยู่ดูคลิปอาจารย์ป๊อปมาได้เลยครับลด 10% เลยครับ
ลด 10% เลยนะครับ
กับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีนี่ กลุ่มอสมกลุ่มคนเที่ยวนะครับหรือว่าคนไทยตอนนี้เขาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเรามีโครงการ
กลุ่มอสม ครับ มีโครงการ
ลดคนละครึ่ง
50-50 ครับ
50-50 นะครับอย่าพลาด
รัฐครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับอย่าพลาดนะครับมากระจายรายได้ครับเนี่ยครับนี่คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจแบบง่ายๆนะครับมาใช้เงินในจังหวัดชุมพร
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่าให้ชุมพรเป็นเมืองผ่านเราคือเมืองพักแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศร้านน่าเที่ยวครับร้าน PM โกโก้นะครับหรืออีกในชื่อนึงก็คือ PM Coffee
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทางร้านน้องบอยมากนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ดีครับขอบคุณมาที่นะครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ แวะมาให้ได้นะครับกับ signature ของร้านครับโกโก้ลาวาแล้วพบกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ